คือหยัง ปล่อยวางคือหยังเนาะ <coughs> ความหมายที่แท้จริง ของคำว่าความยึดมั่นถือมั่น ก็คือ ความรู้สึก ที่ยังมีความยินดีที่ยังมีความพอใจและบ่พอใจ กับบุคคลสัตว์สิ่งของดินฟ้าอากาศ เบิดทุกสิ่งทุกอย่างที่กระทบ ทั้งตาทั้งหูจมูกลิ้นกายเรียกว่า รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ถ้ายังมีความยึดมั่นถือมั่นอยู่เนี่ยก็คือ ยังมีอารมณ์ความรู้สึกที่พอใจกับไม่พอใจนั่นแหละคำว่าความยึดมั่นถือมั่นจริงๆก็ได้ คืออารมณ์ความรู้สึกในความพอใจกับบ่พอใจนั่นแหละ <coughs> เฮาพอใจในรูปลักษณะท่าทางของบุคคลสัตว์สิ่งของเฮาพอใจในอากาศ เออพอดีอุ่นเนาะเออตาแดดออก น้ำหนาวพอพอดีเย็นเนาะนี่ก็คือความพอใจ แม่นบ่ล่ะ ถ้าบ่พอใจก็ฮ้อนโพดฮ้อนแมงคักแท้เนาะหนาวแมงแท้เนาะ เออดินแข็งแท้เนาะดินอ่อนแท้เนาะยังก็ว่าไป นั่นแหละเอิ้นยังก็สร้างที่ยังมีอารมณ์ ความรู้สึกที่ยังมีความพอใจและพอใจบ่พอใจอยู่นั่นสองอย่าง เรียกว่าความยึดมั่นถือมั่นทั้งเบิด เนี่ยเฮาบอกโตมันเลยเด้เนี่ย เออโตกิเลสที่มันมาร่วมไว้แล้วโตกิเลสโตตัณหาโตอุปทาน ร่วมอยู่อันนี้โตเดียวนี่แหละคือความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจนั่นแหละ นั่นแหละก้อนนี้เลยก้อนทุกข์ก็เลย ก้อนทุกข์ ส่วนคำว่าสุขนั่นน่ะมีแต่ความหลอกลวงดอกก็คือความยึดมั่นถือมั่นคือเก่านั่นแหละคือความพอใจนั่นแหละ ที่เฮาเข้าไปติดมั่น เออ นั่นแหละจังว่า ร่วมกิเลสร่วมตัณหาร่วมสังโยชน์สิบ เออ ร่วมเบิดทุกอย่างเข้ามาแล้วคืออารมณ์ความรู้สึก พอใจกับบ่พอใจนี่เอง คำว่าปล่อยวางเด้บัดนี้ ปล่อยวางก็คือบ่มีอารมณ์นั่นแหละ บ่มีอารมณ์อิหยังเข้าไป เอ่อ จักอย่าง พอใจแล้วบ่พอใจบ่มี เออ <coughs> นั่นแหละ คำว่า ร่วมคำว่า อาสวะจังซี่อาสวะแปลว่า อารมณ์ความรู้สึกที่ยังไปคล้องอยู่ถ้าคล้องอยู่กับคล้องอยู่กับความพอใจกับบ่พอใจนั่นแหละ นั่นแหละอาวะอาสวะขยะอันนี้ก็เลยเนี่ย ว่าร่วมหัวใจกิเลสหัวใจตัณหาหัวใจอุปทานให้เลยสังโยชน์สิบ เออยังกะสร้างมันสิซื้อวางได้กะสร้าง นั่นแหละจังว่า คนที่ เขามาปฏิบัติแล้วเนี่ยเข้าใจว่าตัวเองปฏิบัติธรรมนั่นนะ ละหรือว่าปล่อยวางได้มากหรือน้อยก็เอาความรู้สึกของเจ้าของเอง ในความพอใจและบ่พอใจมาวัดกันเอาตัวนี้วัดเอาเลย เฮาบ่ต้องไปรู้ซื่อของธรรมะอิหยังมากมายดอก บ่ต้องไปรู้ซื่ออิหยังมาเลยรู้ในความรู้สึกเจ้าของนี่เข้ามาโลด เออรู้เข้ามาในความรู้สึกนี่เออยังยัง ยังสูนให้ผู้นั้นอยู่ยังฮักผู้นี้อยู่นี่ไหม เออยังพอใจแล้วบ่พอใจนั่นแหละ ยังอยากได้นั่นอยากได้นี่อยู่นี่ไหมนี่ไหมพอใจกับบ่พอใจมันก็อยู่นำกันนั่นเด้ บ่ต้องว่าบ่ต้องหูอิหยังมากดอกในสื่อของมัน เขาสิย่านนั่นย่านนี่เออ เท่าใดย่านก็สร้างหัวมันดอกเออ มันเป็นสื่อของมันเพื่อสิ มันเป็นสื่อว่าสังโยชน์สิบหรืออุปกิเลสสิบหกมันเป็นสื่อเพื่อให้เขามาถึงในความรู้สึกที่ความพอใจหรือบ่พอใจนี่หนึ่งเด้ มันเป็นสื่อมันซื่อๆเออ บางคนก็เข้าใจคำนั้นบางคนก็เข้าใจคำนี้อย่างซี้นะ เออก็เลยว่าร่วมให้เลย ความพอใจกับไม่พอใจอันนี้แหละ สิเอิ้นว่าตัณหาอุปทานก็ตามสิเอิ้นว่าอวิชชาก็ตามอบ่อวิชชาก็ตามอยู่ในนี่เบิด เฮือ บ่จำเป็นต้องไปรู้ซื่อหยังมันมากผู้ใดรู้สึกรู้สึกตัวว่ากูยังสูนผู้นั้นซังผู้นี้ฮักผู้นี้ห่วงกังวลอะไรกับผู้นั้นผู้นี้อันนี้แหละ รวมยอดมันไว้ให้แล้ว จังว่าทุกคนหาวิธีวิธีปฏิบัตินี่ ปฏิบัติแบบใดก็ได้ มันมีเป็นร้อยๆวิธีพุ่น เออ เดี๋ยว โตสังเกตโตละ ของตัวเองแท้ๆหรือคำว่าปล่อยวางปล่อยวางเนี่ย คืออารมณ์นั่นแหละเป็นเครื่องวัดกัน เป็นเครื่องวัดอารมณ์ความรู้สึกของเจ้าของในความพอใจหรือบ่พอใจปฏิบัติแบบใดก็ปฏิบัติเถอะ กรรมฐานที่เพิ่น แสดงไว้น่ะสี่สิบอย่างจังซี่ เอาแบบใดก็ได้เลยสี่สิบอย่างก็ได้เป็นร้อยอย่างก็ได้แล้วแต่ มาสรุปลงตัวยังมีอารมณ์ความรู้สึกอยู่บ่นี่ต่างหาก เออโตสิไปเกิดไปตายต่อไปนั่น คืออารมณ์ความรู้สึกนั่นแหละ เกิดจากความคิดความนึกล่ะจึงเกิดความรู้สึกได้ เออบัดนี้เฮาจึง ตั้งต้นวิธีปฏิบัติโดยอานาปานสติ การเป็นผู้มีสติระลึกสังเกต ความคิดกับความรู้สึกเจ้าของ เนี่ยรวมยอดมาอีก สังเกตความคิด กับความรู้สึกความคิดในขณะที่เห็น เห็นบุคคลสัตว์สิ่งของ เออ ยังพอใจหรือบ่พอใจบ่นี่แหม เออ ห้ามความคิดหรือหยุดความคิดหรือรู้ทันความคิดก็ว่าไป รู้ว่า มัน รู้ว่ามันคิดถึงผู้นั้นผู้นี้แล้วเกิดอารมณ์ความรู้สึกพอใจหรือบ่พอใจ นี่เฮารวมตัวนี้ให้แล้ว ว่าวิธีปฏิบัติของเฮาจังว่าเอาอันเดียวอย่าเอาหลายเถอะเอาแค่รู้ลมหายใจเข้าออกเพื่อหยังเป็นหยังคือยังให้มีสติ รู้สึกอยู่กับลมหายใจเข้าออก เออความคิดเฮานี่แหละ ให้อยู่กับลมเข้าให้อยู่กับลมออกความรู้สึกเฮาก็คือรู้สึกตัว ว่ามีอาการอะไรหนึ่งที่เป็นเครื่อง บ่งบอกว่าเฮายังอยู่ในตัวเอง สัมปชัญญะจึงเรียกว่าสติกับสัมปชัญญะ สติคือนึกสัมปชัญญะคือรู้สึกโตนะมีความนึกกับความรู้สึกโตอยู่ในตัวเองกิเลสเกิดบ่ได้ไปบ่ได้ ตัณหาอุปาทานหรือความคิดนึกหรืออารมณ์ความรู้สึกไปเกิดกับผู้อื่นบ่ได้เลย คำว่าไปเกิดกับผู้อื่นเนี่ยคือซังเขากับฮักเขานั่นนั่นแหละ เออสัตว์ก็คือกัน บ่ไปเกิดกับสัตว์นั่นสัตว์ใดก็แล้วแต่บ่ไปเกิดกับดินฟ้าอากาศทั้งใด บ่ได้ไปเกิดกับร้อนบ่ได้ไปเกิดกับหนาว บ่ได้ไปเกิดกับดินแข็งดินอ่อนขี้ตมเละ บ่ได้ไปเกิด บ่มีความกล้าและก็บ่มีความกลัวเข้าไปกับหม่องใดก็แล้วกัน พอใจกับบ่พอใจนั่นแหละ ใช่ว่าทุกคนนั่นน่ะ เอาอันเดียวอยู่หลักเดียวโลด ไผสิเว้ามาแนวใดก็สร้างไผสิรู้เห็นสวรรค์นรกหยังก็สร้างของหลอกเบิดนั่นแหละ เออ บ่ต้องไป ทำความเห็นแล้วก็อยากเห็นนำเขา บ่ต้องไปแสดงความเห็นอีหยังดอก นั่นแหละจังว่าแต่ละคนแต่ละคนนั่นน่ะสรุปยอดให้เลย ไผสิ ปล่อยวางได้มากหรือละกิเลสได้มากกว่าไผนั่นน่ะ ขึ้นอยู่กับอารมณ์ความรู้สึกในความพอใจหรือบ่พอใจตัวนี้เป็นเครื่องวัดต่อของเอง บ่มีผู้ใดมาวัดความรู้สึกให้เฮาได้ดอกมันบ่มีอัน บารอมิเตอร์เทอร์โมมิเตอร์เด้ มันบ่มีแนวมามาวัดความรู้สึกของไผใดตัวเองวัดตัวเองเด้อันนี้ แล้วก็ความคิดก็คือกันบ่มีความ บ่มีเครื่องวัดความคิดของไผคือกันตัวเองต้องวัดตัวเองเด้ เออถ้าสิ่งเหล่านี้ ตัวเจ้าของบ่ได้ คิดจังซั่นคิดจังซี่ตัวเจ้าของบ่ได้ความรู้สึกกับตัวเจ้าของบ่ได้โกหกตัวเองบ่ได้เลย เออโกหกผู้อื่นได้อยู่ดอก พวกตีนาสาวเราความเท็จจังซี่ แต่มันตัวเจ้าของบ่ได้เด้ว่ากูกำลังตัวนี่มันบ่คือความจริงเด้ เออความจริงนี่เว้า ร้อยครั้งก็อาจเป็นอันเก่า จักว่าเป็นอันเก่าเว้าอันเก่า ในความรู้สึกเก่าๆนั่นแหละคือคือความจริง ต่างหาก จังว่าพวกเฮาอยู่ในลมหายใจนั่นแหละ เอาลมหายใจเป็นเครื่องสังเกตความคิดตัวเองบ่ให้มันไปคิดหาบุคคลสัตว์สิ่งของ ภูเขามังหันต้นไม้เมืองนี้ดินน้ำลมไฟทะเลอากาศ เออเรื่องราวต่างๆที่เขามากระทบสัมผัสรู้สึกนี่คือเฮาวิธีวิธีที่ว่าอยู่กับลมหายใจนี่กับสัมปชัญญะนี่เออเออเออสติกับสัมปชัญญะสติระลึกรู้อยู่ในลมหายใจสัมปชัญญะคือรู้สึกตัวในตัวเอง อ่ามันไปเกิดกับผู้อื่นบ่ได้ดอกบ่ไป นั่นแหละเอิ้นว่าตัณหาก็ถูกละไปอุปาทานก็ถูกละไป เออเพราะว่าความรู้สึกบ่เกิด ไม่ไปรักใครไม่ไปเกลียดใครไม่ไปพอใจกับบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งบ่มี ก็เลยเอิ้นว่าสติกับสัมปชัญญะสติจึงสำคัญมากที่สุด จึงฝึกให้ทุกคน ทำสมาธิเคลื่อนไหว เออให้มันจิตตั้งมั่นตั้งมั่นอยู่ไสตั้งมั่นอยู่ในลมนี่แหละ เออตั้งมั่นอยู่ในลม เรียกว่านึกถึงลมเนี่ย เออ อยู่ในลมมั่ง อยู่ในความรู้สึกแห่งกายมั่งเนี่ยเอิ้นว่าเอาอาการปิติที่บอกว่าอุณาโลมเด้อนิ่มๆนวลๆเด้อ อยู่แค่นี้แหละบ่ต้องมีหยังมากลมหายไปแต่ว่าความรู้สึกตัวยังมีอยู่นี่ รู้สึกตัว ในขณะปัจจุบัน รู้สึกตัวทั่วพร้อมหรือรู้สึกตัวในขณะปัจจุบัน เออถ้าคนมันคิดไปทางใหม่มันบ่รู้สึกตัวในขณะปัจจุบันเด้ คิดไปทางใหม่จังว่า เฮากินข้าวอยู่เฮาไปคิดหาผู้นั้นคิดหาผู้นี้เฮาบ่ได้มีความรู้สึกโตเด้นั่น เออ ไปคิดถึงผู้นั้นแล้วก็เป็นห่วงผู้นั้นนั่นแหละมีความรู้สึกอยู่กับบุคคลผู้นั้นว่าเป็นห่วง เออ ซัง สองอย่างนั่นแหละพอใจเป็นห่วง บ่พอใจซังบ่อยากอยู่ใกล้มันเนี่ย นั่นแหละความรู้สึกไปอยู่กับผู้อื่นน่ะเด้ ถ้าเฮา กลับเข้ามาสู่ลมหายใจตัวเองปั๊บความรู้สึกตัวก็เกิดขึ้นกับเฮาเองภพเกิดบ่ได้เพราะว่ามันเป็นอุเบกขา เออมันเป็นอุเบกขา นั่นแหละจังว่าเฮ็ดอยู่แค่นี้แหละบ่ได้ไปมีอิหยังมากแล้วเครื่องวัดมันเด้ตัวเองวัดตัวเองเด้อ เออเครื่องวัดน่ะคือความรู้สึกพอใจกับไม่พอใจ เออเฮาก็ฝึกไปของเฮาเรื่อยๆเรื่อยๆเออ ต่อให้เมื่อเกิดเหตุการณ์ บัดนี้ปะทะกัน ปะทะกันจริงๆ หรือประสบพบเหตุอันถึงขั้นเสียชีวิตได้เบิ่งดูความรู้สึกเฮาจะเป็นแบบใด เนี่ยตัววัดรุนแรงเด้นี่ ตัวธรรมดาอาจจะ นี่คือผู้ละได้มากละได้น้อยตัวธรรมดาเขามาด่าจังซั่นจังซี่ เออเสยเออได้เนี่ย นี่ก็อีกระดับหนึ่ง เวลากระทบรุนแรงถึงขั้น เออเขาสิปืนยิงเลยจังซี่ นี่แหละความรู้สึกตอนนั้นสิมีบ่สิวูบวูบวาบสิออกไปบ่ สิออกไปคิดแบบนั้นแบบนี้บ่นี่แหม เออ คนที่ละได้ระดับคำว่าพระอรหันต์อีหลีบ่มีเด้ ซื่อๆอยู่เบิ่งก็เบิ่งมักๆอยู่นั่นแหละนี่เฮาตาเฮาเห็นเพิ่นนี่ เพิ่นก็เบิ่งซื่อๆอยู่เด้มันเป็นจังซั่นเด้ นี่เปรียบเทียบให้ทุกคนเห็น จากบ่ล่ะให้เห็นแบบนี้ แล้วก็ นำเข้ามาเห็นตัวเองแบบนี้หั้นนะ ไผสิฆ่าไผสิอิหยังก็แล้วแต่บ่บ่มีความความคิดสิบ่ออกเลยเด้บ่ออกไปปรุงแต่งเรื่องใดเลย พอใจเลยว่าพอใจบ่มีเลยเด้ เออนี่แล้วมันก็เป็นระดับระดับนะ เขาด่าเขาย่องมันก็ซื่อๆธรรมดานี่บ่ได้กระทบรุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตนะจักก็ล่ะ เออก็เลยว่าเอาชีวิตนั่นแหละเขาแลกลองเบิ่งโลดเอาตายเขาว่ามันต้องเลยตายไปแล้วคือ บ่มีหยังเขามาคิดมาปะปนได้แล้ว เราให้ทุกคนน่ะทำสมาธิเคลื่อนไหว มืนตาเฮ็ดกายทำงานใจอยู่ในกายรู้จักว่า กายทำงานใจอยู่ในกายก็คือมีความรู้สึกอยู่ในกายล่ะใจก็คือความรู้สึกนั่นแหละ เออ นั่นแหละ เฮ็ดงานไปปลูกผักปลูกสวนรดน้ำต้นไม้นั่นนี่ไปเฮ็ดไป แต่ความรู้สึกโตยังอยู่ต่อต่อของเองน่ะนึบนึบน่วงๆอยู่อีปีติอันใดอันหนึ่งอยู่ใน ระหว่างกลางคิ้วระหว่างกลางหน้าผากเนี่ยหรืออยู่ในหัวนิ่มๆนุ่มๆหรืออิ่มเอิบอยู่ในกายก็แล้วแต่ถูกต้องเบิด นะความคิดมันบ่ออกเลยแต่ความคิดออกความรู้สึกนี่ออกทันทีเลย มันสัมผัสได้ความรู้สึกทางกายมันออกได้ นั่นแหละ ตั้งแต่จิตมันบ่มีรูปร่างบ่มีตัวตน มันก็สามารถ ที่จะเฮ็ดให้ ไปเกิดเป็นวัตถุสิ่งของได้ไปเกิดเป็นวัตถุได้คือคนนั่นแหละไปเกิดเป็นหมูเป็นหมาเป็นไก่ได้ ไปเกิดเป็นนั่นเป็นนี่ได้แน่มันอาศัยหยังอาศัยความคิดและปรุงแต่งแล้วก็เกิดความรู้สึกพอใจบ่พอใจเด้ นั่นไปจังซั่นเลยเอิ้นว่าสังขาร เออภาษามัน ก็สร้างมันบ่จักซื่อมันขนาดนั้นก็สร้างมันดอกรู้จักบ่ล่ะ ว่าแต่รู้จักว่าความคิดเจ้าของนี่รู้จักว่ากูคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้กูสร้างอีนั่นอีนี่นี่แหมเออแล้วกูก็เอาความคิดกลับมาอยู่ในลมหายใจกูได้นี่เออแล้วก็เกิดความ สติ รู้ว่าตอนนี้หายใจอยู่รู้ว่าตอนนี้อยู่ในความรู้สึกแห่งกายตนเองนิบๆนึบๆอยู่นี่แหม เท่านี้นึงเด้ เฮ็ดไปซ้ำนี่ตายก็ ถึงขั้นสิตายทุกๆคนนั่นแหละหน้าที่สุดท้าย วินาทีสุดท้ายสิไหลเข้ามาไหลเข้ามาล่ะ เออมันสิคอยมอยลงมอยลงแนวใดนั่นน่ะมันบ่ได้สนใจสังเกตหยังดอก เออมันสิปล่อยมันสิว่างมันสิว่างออกเลยเด้ เออตายไปกับความว่างไปเลยนะ นั่นแหละ ตัววัดมันแท้ๆตอนเฮาจักสิตายหรือบ่ตายสมมุติว่า เขาบ่ฮอดเขาเด้ปืนเขายิงใส่เลยจังซี่นะเออมันสิตายหรือบ่ตายเขาบ่คิดเด้ เนี่ย นี่เว้าถึงพระอรหันต์ เออว่ามันมันสุดโลด จากว่าล่ะ เขาบ่ได้หวาดหวั่นคันคามก็บ่หวาดหวั่นแล้วมันบ่คิดแหมถ้าคิดออกก็เป็นโลดแล้วมีความรู้สึกโลดแล้ว เออ กล้าคือต่อสู้กลัวคือหนีเห็นบ่พอใจก็บ่พอใจในอันนี้ นั่นแหละมันสิ มันสิว่างมันสิว่างมันสิบ่มีอีหยัง มันสิบ่มีความสำคัญมั่นหมายกับสิ่งใดเลยบ่มี เออว่างอย่างว่างว่างอย่างว่างเลย นั่นแหละที่บ่มีอารมณ์นั่นแหละมันมีอารมณ์ใด เออตายก็บ่ว่าบ่ตายก็บ่ว่าเนี่ยมันธรรมดาบ่ นั่นแหละจึงว่าวัดตัวเองโลดนะวัดตัวเองเอานี่แหละนะพอละ